ถ้าพูดกันตามตรงก็คือความคาดหวังว่าบริษัท Bangkok Asset นี่คือก็มี background ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ผมก็เลยเชื่อมั่นว่าเขาน่าจะมีอะไรที่เราเข้าใจได้ง่ายอย่างเช่น ความเชื่อมั่นเป็นหลักแล้วก็กินขาดแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ ชื่อซีครับ ซื้อบ้านกับบริษัท Bangkok Asset ครับ ซื้อที่หมู่บ้านมณียาสามครับ โดยเซลล์คุณแอนเป็นผู้แนะนำครับผม ที่อยู่อาศัยเดิมเป็นคอนโดที่แบบเช่านะครับผมไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง อย่างเช่นที่จอดรถในร่มเนี่ยจะหายากมากครับ หรือไม่ก็ต้องไปจอดเบียดกับข้างทางเงี้ยมันเป็นปัญหาของคอนโดเลยครับผมที่แบบเจอได้ทั่วกรุงเทพเลยครับ ทีนี้พอมีตัวเล็กเราก็มองหาบ้านที่แบบจะอยู่อาศัยให้แบบมีบริเวณให้เขาได้อยู่ได้เดินเล่นครับผม คาดฝันไว้ก็คือเป็นบ้านที่แบบมีบริเวณเนาะอย่างแรกเลย แล้วก็อย่างที่สองคือมีที่นอนหรือว่ามีที่ใช้สอยแบบไม่ได้จำกัดมากคือเราสามารถต่อต่อเติมหรือว่าเติมแต่งได้เองด้วยครับ ได้มีห้องนั่งเล่นของเขาด้วยครับ หาตามแบบว่าเว็บไซต์อย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบกรองหลาย ๆ ชั้นเนาะแทนที่เราจะหากับตัวแทนเลยมันก็เป็นสิ่งที่ง่ายกว่า และอีกอย่างคือเขาก็มีแอดมินคอยตอบคำถามให้เราได้ด้วยก็ยิ่งสะดวกในการหาบ้านง่ายขึ้นแบบบวกกับเราที่มีเวลางานแบบเยอะแยะอย่างนี้ด้วย ไม่ค่อยมีเวลาไปเปิดเว็บไซต์ สู้เราหาตัวแทนจะบอกว่ามาจาก Bangkok Asset เลยอย่างเงี้ยเขาก็คอยนำเสนอบ้านให้เราเรื่อยๆจนแบบเจอบ้านถูกใจก็เลยได้เลือกเลยครับคือถ้าเกิดบ้านเป็นบ้านที่ใช่ก็คือมันก็เป็นบ้านของเราเข้ามาประตูตั้งแต่ประตูรั้วเลยนะครับลานกว้างเลยครับหน้าบ้านครับผมถูกใจแล้วครับเข้าพอเข้าไปในบ้านยิ่งถูกใจเขาอีกครับเป็นบ้านที่ร่มเย็นด้วยฮะช่วยเหลือประสานงานแบบว่าแบบตามติดชีวิตเลยครับแบบไม่ขาดไม่ตกไม่บกไม่พร่องก็ตามทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยครับโอเคครับกับสิ่งที่เราได้รับมาถือว่าตอบโจทย์ครับผม ก็หลักๆเรื่องของความเชื่อมั่นเนาะนะครับและอีกอย่างคือเขาก็มีตัวแทนที่คอยแนะนำทุกอย่างตั้งแต่ที่การหาเลือกบ้านหรือว่าสเปคบ้านที่เราต้องการ ถ้าเกิดว่าเราต้องการบ้านแบบไหน เราสามารถ request เขาได้เลย เขาก็จะหาให้หรือว่าอยากได้เขตพื้นที่ไหนทางเซลล์คุณแนนก็แนะนำมาให้ว่าตรงเนี้ยมีบ้านอยู่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเราขึ้นเยอะครับ เราก็ทำงานในส่วนของที่แบบว่าพนักงานประจำได้ง่ายขึ้น ถือว่าง่ายขึ้นเยอะครับกับ Bangkok Asset ครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ